สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับ อันนี้เป็นตอนเย็นนะครับผม วันนี้ผมก็ เดินเครื่องกับย้ายก้อนน้ำหนักครับจากตรงนี้ครับ ตรงดินเละๆนี่แหละครับผม ให้แมคโครปูแผ่นให้เดินออกมานะครับ มานี่นะครับ ก็กดได้ต้นนึงครับผม กดตอน4 โมงกว่านะครับ เสาเข็มเพิ่งมาส่ง พักพวกก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับ เครื่องต่อ ผมมากดได้ต้นหนึ่งครับ กว่าจะเดินมาถึงนะครับ ที่แรกแผนไว้ว่าจะกดพรุ่งนี้แต่ว่า หน้างานบอกเอาเลยนะครับ เราก็ จัดให้ครับ นี่ครับผม ตรงรูนะครับ ส่งจมดินไปประมาณ90 เซนครับ ดินจมนะครับตากขนาดตากดินไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รถดินเข้า บรรยากาศหน้างานนะผมก็จะเดินตรงไปนู่นเลยครับผม เดินตรงไปนู่นนะครับ เดินตรงตลอดนะครับ F5 นะครับ กลุ่มละ5ต้น5ต้นครับเรียงไปนู่นนะครับ ช่องของผมก็ เป็นช่อง ทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับผมอย่างที่ เรียนไป เบื้องต้นในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็โปรเจกต์นี้ย้ำอีกครั้งนะครับผมก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับติดกับสถานรถไฟฟ้าคูคตนะครับลำลูกกาครับ ติดปั๊มปตท. ติดโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ กับผมยังไงก็ กด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ กดตอนค่ำได้นะครับตอนเย็นไม่เป็นไรเสียงไม่ดังนะครับผม